สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับจอมพลานพาทัวร์ใน EP สุดท้าย EP ที่ 33 นะครับ นี่ก็เป็นภารกิจสุดท้ายที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับ นั่นก็คือการสร้างน้ำบูดูแล้วก็กินมันซะ หลังจากนั้นก็ไปสู่ในโลกของความฝันนะครับ EP สุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมต้องใบ้ทุกท่านนะครับว่าเราจะต้องตอบกับภรรยาของเรานะครับ ว่าเรามีทางรักษาแล้วนะครับ เราคือมันมีให้2ทางเลือกนะ ก็คือ1คือเรามีทางรักษาแล้วกับเราไม่มีทางรักษานะครับตอนจบมันก็จะจบไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็มันก็เป็นทำนองเดียวกันนั่นแหละ ก็คือจบไม่ค่อย happy ending เท่าไหร่นะครับนะผมก็ spoil เลยเห็นไหมนะ แต่เรามียารักษาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปนะครับ กลับไปยังจุดที่เราคิดว่าน่าจะติดต่อกับติดต่อกับ โอ้เดี๋ยวโทษทีนะครับ เราต้องกลับไปในจุดที่เราคิดว่าน่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของภารกิจนะครับ นั่นก็คือการขึ้นไปยังตำแหน่งนี้นะครับนี่ตำแหน่งตรงนี้นะแต่คราวนี้ตำแหน่งตรงนี้ครับ ท่านเห็นแผนที่บริเวณตรงนี้หรือเปล่านะครับ มันมีจุดที่เราสามารถที่จะใช้ปืนยิงได้นะครับเนี่ยนะเนี่ยเราไม่ต้องเดินกลับไปที่บึงมรณะนะครับ เราขึ้นมาเดี๋ยวผมจะพาท่านไปทางลัดนะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมเราจะต้องบริเวณตรงนี้แล้วเราก็ยิงแล้วมันก็จะขึ้นไปที่ตรงนั้นนะครับ ได้ไปกันเถอะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับพอเราออกหมู่บ้านมานะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้นะเลี้ยวซ้าย ให้หาตะเข็บเขาก่อนนะครับก็จะมีเพลงที่แบบแม่มีความหวังนะ เป็นเพลงของความหวังนี่ครับให้เราเดินมาบริเวณตรงนี้นะแถวๆนี้นะครับ ลองดูซิว่ามันจะมีที่ให้เรายิงปืนหรือเปล่านะครับเลาะไล่ไปตามขอบเขานะครับนี่ เลาะไล่มาตามขอบเขานี่นะครับ นี่แล้วมันก็จะเจอหินลูกใหญ่นะ ไปอีกครับ ระวังงูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่างูไม่มีแล้วนะครับ มีเหมือนเดิมนะครับ อันตรายนะครับ ที่เพิ่มเติมคือจุดที่เป็นทางลัดเราก็มาทางนี้เห็นไหม มันก็จะจอมันก็จะมืดนะ
Tower, come in. This is Jake Higgins. I got it.
นี่หอวิทยุตอบนายเจ๊กนะ
I got what everybody's been looking for.
ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูฉากไปเรื่อยๆนะครับ
Yes. Yes, you heard me right. I have the cure. Just hurry.
นะครับ เขาก็จะส่งเครื่องบินมารับเรานะครับ
I say goodbye to you.
You think I'm still waiting for me?
นะครับ ก็จะ เมียเราก็จะมาอยู่กับเรานะ ผมต้องเชื่อแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นนั้นเหลือเกินใช่คุณเป็นนักสู้ให้กำลังใจเมียเขาหน่อยแล้วกันนะ
You're a fighter.
You know, you can always come back to me.
I really hope that this won't be necessary.
นะครับ ตอนนี้ ฉากสุดท้ายของเกมนะครับก็
Hey, Mia?
เริ่มมาแล้วนะครับ โอเคครับ EP สุดท้ายของเราก็เดินมาถึงจุด สุดท้ายแล้วนะครับ จอมพรานพาทัวร์ก็พาทุกท่าน สาธิตวิธีการเดินป่ามา ผมคิดว่าถ้าเกิดท่านดูวิดีโอผม ครบทุก EP นะครับท่านก็จะกลายเป็นจอมพราน สามารถที่จะท่องไปในป่านี้ได้อย่าง สบายนะครับไม่ตายง่ายๆนะครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้ทำวิดีโอชิ้นนี้ขึ้นมาและเป็นวิดีโอชิ้นแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ที่ทำมาขนาดนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับ EP นี้ผมจะ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Thank you.
Goodbye, mi amor.